ที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งนับถือพุทธศาสนามหายาน ขณะนี้มีชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งซึ่งได้ศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท จากพระไตรปิฎกภาษาญี่ปุ่นซึ่ง แปลจากภาษาบาลี เขาศึกษามาประมาณสิบปีแล้วก็ได้มาที่เมืองไทย เป็นผู้ที่มีความสนใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะมากแต่ว่าเมื่อศึกษาคนเดียวก็เป็นของธรรมดาที่เขาไม่มีใครที่จะอธิบายข้อความใน พระไตรปิฎกและอรรถกถา เขามีความวิริยะอุตสาหะขนาดที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลยแต่สามารถที่จะเขียนภาษาไทยได้ โดยคัดลอกจากตัวหนังสือภาษาไทยและตำราพระธรรมภาษาไทยโดยเฉพาะคือพระอภิธรรม เขาสามารถที่จะเขียนวิถีจิต แล้วก็ เรียบเรียงได้ตัวหนังสือก็อ่านง่ายสวยงาม แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่มีวิริยะอุตสาหะมาก แต่ก็น่าเสียดาย ที่เหตุว่าการศึกษาธรรมะลำพังตนเองโดยที่ไม่มีกัลยาณมิตรหรือสหายธรรมะ ที่จะให้คำชี้แจงปรึกษาหรือว่ามีความคิดความอ่านที่จะช่วยกันทำให้แจ่มชัดยิ่งขึ้นก็ทำให้เขาพยายามประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมแต่ว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติ ตึงมากสำหรับคฤหัสถ์ เพราะเหตุว่าท่านผู้นี้ไม่ได้บวชเป็นบรรพชิตแต่เป็นผู้ที่ ไม่นอน รับประทานอาหารวันละมื้อเดียวแล้วก็น้อยมากด้วยแล้วก็กลางคืนก็ไม่นอนเลยนั่ง แล้วก็ ลุกขึ้นเดินแล้วก็นั่งแล้วก็ลุกขึ้นเดิน ตลอดชีวิตของเขาเขาก็ตั้งใจที่จะเป็นผู้ที่รักษาศีลห้าจนตลอดชีวิตเป็นผู้ที่มีศรัทธามากแต่ว่าเรื่องของปัญญานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ใช่เพียงแต่อ่านแล้วก็คิดหรือว่าเข้าใจเอาเอง เพราะเหตุว่าชีวิตของคฤหัสถ์ไม่ใช่ชีวิตของบรรพชิตเพราะฉะนั้นท่านผู้นั้นพยายามทุกอย่างที่จะศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามโดยเฉพาะคือวิสุทธิมรรคเมื่อได้อ่านเรื่องของธุดงค์ก็เป็นผู้ที่บริโภคหนเดียวแล้วก็ไม่นอนด้วย ท่านผู้นี้เคยมาเมืองไทยสามครั้ง แล้วก็ได้มีโอกาสพบกับดิฉัน ซึ่งเขาก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติของเขาว่าเป็นหนทางที่จะขัดเกลากิเลส แต่เขายังไม่รู้ว่า กิเลสละเอียดมากทันทีที่เห็น แล้วก็ปัญญาไม่เกิดขณะนั้น ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมจะไม่ทราบเลยว่าเป็นอกุศลแล้วเพราะเหตุว่า เมื่อเห็นแล้วก็ย่อมจะมีความยินดีพอใจในสิ่งที่เห็นบ้าง หรือว่าถ้าสิ่งที่เห็นนั้นไม่น่าพอใจก็เกิดความไม่แช่มชื่นก็เป็นโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างโดยที่ไม่รู้เลย ท่านผู้นี้พยายามที่จะทำสมาธิ แล้วก็เข้าใจว่าตนเองนั้นได้บรรลุ สมาธิ สูงพอสมควร เพราะว่าแต่ก่อนนี้เขาบอกว่าเขาต้องหลับตาจิตเขาถึงจะมั่นคงเป็นสมาธิ แต่เดี๋ยวนี้เชื่อเขาเถอะว่าเขาลืมตาเขาก็สามารถที่จะเป็นสมาธิได้ แต่ถ้าถามเรื่องปัญญาท่านผู้นี้จะตอบไม่ได้เลย วิธีที่จะอบรมเจริญปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏตามปกติตามความเป็นจริงในขณะนี้ ซึ่งผู้ที่เป็นพุทธบริษัทย่อมจะเห็นได้ว่า ความต่างกันของ พระอรหันต์กับปุถุชนก็คือ พระอรหันต์เห็นแต่ไม่มีโลภะโทสะโมหะ ไม่มีกิเลสใดๆเลยทั้งสิ้น แต่ปุถุชนเห็นแล้วก็เต็มไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นความต่างกันที่ทำให้จากปุถุชนสู่ความเป็นพระอรหันต์ก็คือการสามารถที่จะอบรมเจริญปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏในขณะนี้ตามความเป็นจริง ถ้าเห็นแล้วปัญญาไม่เกิดกิเลสก็เกิด ถ้าได้ยินแล้วปัญญาไม่เกิดกิเลสก็เกิด เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเข้าใจอย่างไร จึงจะสามารถที่จะรู้ความจริงว่า ขณะที่เห็นแล้วปัญญาเกิดแทนกิเลสนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าเป็นสิ่งซึ่งจะต้อง เริ่มจากการฟังเป็นลำดับขั้น ตั้งแต่ลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจในความเป็นอนัตตา เป็นนามธรรม เป็นรูปธรรมของสภาพธรรมะในขณะนี้ จนกระทั่งสติสามารถที่จะระลึกได้ในขณะที่เห็นในขณะที่ได้ยิน เมื่อมีปัญญาเกิดปัญญานั้นก็สามารถที่จะละคลายการยึดถือเห็นที่เคยเป็นเราเห็น ได้ยินว่าเป็นเราได้ยิน เมื่อหมดการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็ ดับกิเลส คือความเห็นผิดและความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เป็นพระโสดาบันบุคคล ซึ่งยังมีกิเลสอีกที่จะต้องอบรมเจริญปัญญารู้ชนก็คือ พระอรหันต์เห็นแต่ไม่มีโลภะโทสะโมหะ ไม่มีกิเลสใดๆเลยทั้งสิ้น แต่ปุถุชนเห็นแล้วก็เต็มไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นความต่างกันที่ทำให้จากปุถุชนสู่ความเป็นพระอรหันต์ก็คือการสามารถที่จะอบรมเจริญปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏในขณะนี้ตามความเป็นจริง ถ้าเห็นแล้วปัญญาไม่เกิดกิเลสก็เกิด ถ้าได้ยินแล้วปัญญาไม่เกิดกิเลสก็เกิด เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเข้าใจอย่างไร จึงจะสามารถที่จะรู้ความจริงว่า ขณะที่เห็นแล้วปัญญาเกิดแทนกิเลสนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าเป็นสิ่งซึ่งจะต้อง เริ่มจากการฟังเป็นลำดับขั้น ตั้งแต่ลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจในความเป็นอนัตตา เป็นนามธรรม เป็นรูปธรรมของสภาพธรรมะในขณะนี้ จนกระทั่งสติสามารถที่จะระลึกได้ในขณะที่เห็นในขณะที่ได้ยิน เมื่อมีปัญญาเกิดปัญญานั้นก็สามารถที่จะละคลายการยึดถือเห็นที่เคยเป็นเราเห็น ได้ยินว่าเป็นเราได้ยิน เมื่อหมดการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็ ดับกิเลส คือความเห็นผิดและความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เป็นพระโสดาบันบุคคล ซึ่งยังมีกิเลสอีกที่จะต้องอบรมเจริญปัญญารู้ลักษณะของกิเลสนั้นๆ จนกว่าจะเห็นสภาพธรรมะ ที่เกิดดับและเห็นว่าเป็นทุกข์รู้แจ้งอริยสัจธรรมอีกครั้งหนึ่ง เป็นพระสกทาคามีบุคคล ต่อจากนั้นก็ยังต้องอบรมเจริญปัญญาจนกระทั่งเป็นพระอนาคามีบุคคล และ เมื่อดับกิเลสหมดก็เป็นพระอรหันต์ ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเป็นไปได้ แต่ว่าเป็นไป ได้ยาก แต่ว่าไม่ถึงกับสุดวิสัย ถ้าสนใจในเรื่องของสมาธิไม่มีทางที่จะเข้าใจว่าปัญญานั้นไม่ใช่สมาธิ เพราะเหตุว่าถ้าเป็นสมาธิแล้วจิตจดจ้องอยู่ที่อารมณ์เดียว แต่ถ้าเป็นสติปัฏฐานมีการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติ แล้วปัญญาเจริญขึ้น ที่จริงแล้วน่าจะพูดเรื่องของมิจฉาสมาธิหรือว่ามิจฉามรรคมิจฉาปฏิปทา เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะนิยมการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าถ้าไม่ทราบว่าการปฏิบัติมีสองอย่าง คือสัมมามรรคและมิจฉามรรค ถ้าไม่รู้ความต่างกัน ก็จะปฏิบัติมิจฉามรรคไม่ใช่สัมมามรรค หรือสมาธิก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่มีแต่สัมมาสมาธิเท่านั้น มิจฉาสมาธิก็มี เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าสัมมาสมาธิคือขณะที่ประกอบด้วยปัญญาอย่างไร ขณะนั้นก็เป็นมิจฉาสมาธิ ไม่ใช่สัมมาสมาธิ สำหรับในพระพุทธศาสนาและปัญญาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะเหตุว่าด้วยปัญญาพระผู้มีพระภาคจึงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงแสดงพระธรรมทั้งหมดเพื่อเกื้อกูลให้พุทธบริษัทเกิดปัญญาของตนเองด้วย ต้องทราบว่าปัญญารู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ จึงจะเป็นปัญญาที่สามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะเหตุว่า ขณะนี้ที่กำลังเห็นก็ยึดถือว่าเป็นเราเห็น แต่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล เพราะฉะนั้นกำลังเห็นเดี๋ยวนี้ต้องไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนด้วย เป็นเพียงจิตประเภทหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย คือเมื่อมีจักขุปสาทะ แล้วก็มีสิ่งที่ปรากฏกระทบตา มีการเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะเหตุว่าจิตที่เห็นไม่ใช่จิตที่ได้ยิน นี่แสดงให้เห็นความต่างกันว่า คนหนึ่งคนหนึ่งจะมีจิตซ้อนกันสองสามขณะไม่ได้ ชีวิตดำรงอยู่แต่ละคนก็เพียงชั่วขณะจิตเดียว เพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นไม่ใช่ในขณะที่ได้ยิน